รำวงขยับจังหวะเร็วมาอีกสัก
แต่ยังไม่อยากใส่หายใจไม่ออก
ขอเสียงหน่อยเร็วอ่ะรำวงครับต่อครับขยับจังหวะขยับจังหวะ
เขาว่าเขาว่าแม่กันถือของเบียร์
ปีใหม่นี้เดินครับเดินครับเดินเดิน
เดี๋ยว
ตั้งกล้อง
จริงๆเราต้องมาเริ่มจากตรงเนี้ยไป
ใช่สามแยกเนี่ย
อ่า
เกิบเกิบอยากเปลี่ยนเกิบเกิบอยู่ใส่เกิบ
ฮะ นี่ไงวะ
เข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับเรามาศิลปะศิลปินคนอีสานใต้
หาเปลี่ยนต้องไปหาแป้งเปลี่ยนกันเด้อ
แกกล้องทำตัวสวย
โอ้ทำตัวสวยๆกล้อง
ๆอ่ะแกกล้องผ่านไปแล้ว
พ่อเอามาไหม
หึ
เอาใบมาไหม
เอามาเอามา
เช้าแล้วเรียบร้อยแล้ว
เป็นยังไง เมื่อกี้ใครทางขาเดิน
เมื่อกี้มันเบียดไงแม่ พอได้แป้งเข้าไป
สี สี หน้ากล้อง
เอาแป้งไหม
มาค่ะเขาเล็กจะตายเล็กเดียว
มาพี่เอาพัดลมก่อน
จักบอกมาดูนี่นะขี้เหล้าขี้ยาวแต่สาวเป็นแซ่พากันกินเหล้า
แม่แม่แม่เอา
ไหนก็บอกมันหมดหรือยังอะเติมสิ
อืม
เหม็นจริงๆ
ต้องสั่นเหรอ
กินไว้กินไทย
หน้าตาย